ปู่เหล่าว่าอีหลาแม่ขี้แม่หยังพ่อคือบ่มีหลังล้านสิปั้นพายังหามือหนึ่งแหละ
อืม
คนว่า
อืม
เอ้าข่อยก็บ่ได้เข้ากรุงเทพกรุงไทยจะเคลียร์ปั้นพาก็บอกว่าข่อยปั้นแทนไว้ข่อยก็ปั้นนั่นแล้วว่าซั่นพี่น้องข่อยอยู่หนองคายพุ่นสิมาปั้น
อืม
40,000 50,000 50,000ล่ะ
อืม
ให้ไปซื้อเด้อ85หั่นซื้อหลายๆ
อืม
ให้มันได้หลังล้านแล้วว่า
โอ้
ข่อยไปซื้อเบิด700เกียบพันได้35,000
โอ้
เนี่ยพ่อชอข่อยเกิดน่ะ
อืม
สมัยตะกี้บ่แม่
เออพอข่อยสร้างที่แรก
อืม
โอ้ตาสร้างหมองนี้ที่แรกโอ
แล้วก็บังไฟขึ้นนี่เก้าบังพระธุดงค์เบิด
้
โดนๆนี่สิมาบอกเทื่อนึง
คุณเดินจงกรม
โอ้
คิวเราบ่ได้กลับ
เออข่อยได้เฮ็ดหลังล้านดังฟื้นหักก็แล้วหักก็เบิด
ครับ
นั่นล่ะนี่เพิ่นว่าไป
อันนี้ยังแม่หลังล้านคือหยัง
ไม่เหยียบขึ้นไปแค่ปูนน่ะ
นั่งร้านเล็กแหม
นั่งร้าน
โอ้นั่งล้านดิ
นั่งร้าน
นั่งร้านนี่แหมที่เฮาอั่นต่อขึ้นไป
เออ
ฉาบปูนมีหยังนี่แหม
ปีนั้นคือ85เลยตรงๆ
เออ
เราบ่มี
มันบ่มี
โอ้
บ่ได้แล้วข่อยก็ขอดไปไว้ในสิมให้เพิ่น
อืม
3 คืนค่อยๆไปเอาค่อยๆไปเอาค่อยเอากระมังหุ้มไว้เขาบ่เห็นดอก
อืม
โอ้
<laughs>
แม่เอากระมังงุ้มเงินงุ้มเงินไว้อ่ะ
เออ
โอ้แต่ว่าเอาไปให้ปู่ก่อน3 มื้อ
คนก็หลายหลายมา
ไปทุกวันสามมื้อจังมาเฮ็ด
โอ้
อืม
บัดคนก็มาขอเลขนอนหุ่มข่อยก็บ่ได้จักคน
อ่า
เออ
คันเพิ่นสิบ่ให้เพิ่นก็บ่ให้เลยเด้
โอ
อืม
ถ้าเพิ่นจะให้เพิ่นก็ให้โลด
้
อืมอืมอืม
แต่ว่าบัดนี้มาเห็นป้ายทะเบียนรถคันนี้คือ
อันมันตรงกันกับพ่อชอข่อยเกิด
โอ้
เพราะว่าข่อยได้ย้อนมัน35,000 พ่อชอข่อยเกิด
ครับผม
อ่าเคยได้งาน
อืม
เออบัดนี้ไปทุรงเขาทุกข์เขายากบ่มีเขาสิกินชื่อร้องเบิ่งเด้อ08เพราะว่าข่อยได้80
เลขตัวนี้
โอ้
เขาก็ได้
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวย้อนเขาอยู่
อืม
ไปทุรงทำ
เอาคุณแม่พายางไปเบิ่งแม่ตะเคียนได้บ่
ไป
ไปท่านน่ะไปเบิ่งแม่ตะเคียนกัน
ไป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 สอนพี่น้องเนาะไปเบิ้งน้ำคุณแม่เพิ่นเอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องซี่ครับผมเนาะเอาพี่น้องมื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางกับแม่ชีเนาะนำกันยินข่าวว่าเพิ่นแม่นครับพี่น้องเนาะเอาวันนี้พามาเบิ่งว่าเพิ่นมาขอกับ
ขอให้เพิ่นเห็นตัวแดงคืนเด้อว่างั้นเพิ่นเห็น02มันออกแล้วลูกก็ไปซื้อลอตเตอรี่เออ64พุ่นบ่ถือ
อืม
อืม
มันออก66พุ่น
โอ้ย
เขาจะได้เสียงข้างอ่างน้ำเพิ่นน่ะ
อืม
โอ้ครับแม่นแม่น
เอาให้เพิ่นขายโตแล้วเอาเว้าเพิ่นให้แล้ว
ครับผม อืมสาธุสาธุ
เบิ่งดูเห็นบ่
โอ้ อันนี้คือเป็นแม่ตะเคียนบ่แม่
จ้า แม่ตะเคียน
ครับผม
มาอยู่นี่ตะโดนแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาสร้างวัดเชียงขวัญซอยเพิ่นอยู่หลุบหน้าหลานทั้งอุดรพุ่น
โอ
ครับ
เขาแก่มา
้
บัดนี้มาอยู่นี่สามคนพุ่นเลย
โอ้ครับผม
มาจากทางแม่น้ำโขงก็มีร้อยน้ำแม่น้ำโขง
อืม
โอ้ครับผม
มา
อืม
อืม
เอาเบิกดู
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาสร้างวัดซอย
เออ
แต่ว่า
แต่ว่า
เออ เออคนก็เลยมาอยู่นี่สามคนบ่แม่
เออ
คนเพิ่นให้สามตัวบ่แม่
จ้ะ ผู้หนึ่งก็อยู่ในหันผู้หนึ่งก็อยู่หัน
อืม ครับผม
บ้านเขาอยู่ว่าไรเขาก็มาแกมาหา
โอ
โอ้
เป็นแม่ตะเคียนหมด
้
เออ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดเสาเฮียนบ่แม่
รู้ที่ ฮะ
เพิ่นไปเฮ็ดเสาบ้านบ่น่ะ
สิแม่นตัวอันลอยแล้วแม่น้ำโขงมาแห่งใหญ่ๆหัน
โอ
ป้า
้
ว่าเขาได้ทุ่มว่าจิตไปอยู่เชียงขวัญไปสร้างวัดซอยกัน้
อืม โอ อืม
แต่ว่าเลข12นี่แน่นอน
โอ้
112หั่นนะ
ครับ
งวดที่สองมาพิษ
โอ
คือ้แต่หกตัวเดียว
อืม
โอ
อืม้
ขายหน้านั่งขายผัวนั่งก็เบิดตัวเป็นแนวนั้น
โอ้
ที่ได้สร้างจะเคียวบ่
เออ
บ่ได้สร้างบ่ได้แปลงให้เที่ยเนาะ
ตัดงานนี่ก็เบิดแล้วนี่
ครับผม
อืม
4,000แล้วนี่
โอ้คาตัดยาน่ะ
อ่า
โอ้
โอ
น้ำมันเจ้าของเขาเอาเครื่องมือ500
้ เออ
ครับผม
อืม
แม่เขาก็ถามบ่ไหวแล้วเขาหรอก
อื
ครับผม
82แล้ว
โอ
ม้
82แล้วบ่แม่
จ้า
อันเลขทูปเลยแม่เพิ่นเลยมาจุดไว้ให้แม่
ใส่
อันแล้ว
บ่ฮู้จัก
ตัวไหนแม่เบิ่งดูแม่
บ่ฮู้จักเด้อ
อืมไปเบิ่งดู
อืม
บัดนี้
บ่ฮู้จักให้จุด
ครับ
ผู้ใดมาจุไว้เด้อ
ผู้ใดไม่จุดไป
ตู้ข่อยบ่อยู่ก็เจ้ารักมาขอบ่
อืม
หืม
เนี่ยห้อยตกพอ
ว่าจุดใหม่ๆอีนี่
ครับ โอ้สุดเอ้า
428
หืม
428
จ้า
โอ้
เขาจะมาขอดิเนี่ยมือข่อยบ่
ตู้ข่อยบ่อยู่
บ่
มือข่อยบ่อยู่หั่นแหละ
โอ
ครับผม้ ไหนล่ะ
เพราะว่าธูปยังสภาพสมบูรณ์เลย
เออแม่นอีหลีเด้เนี่ย
นี่ละคนบอกแล้ว
เพิ่นบอกแล้วเอาโลด
ไหนล่ะเลขแม่คือบ่เห็น
อันนี้428ข่อยเห็นอยู่
โอ้ย 428
แม่นผู้ใดบูมา
บ่เป็นโชคบ่ละแม่บาดนี้มีคนมาจุด
เออสาธุสาธุ
โอ้เนาะส
สาธุ
โอ้ยใหม่ๆอยู่เด้อเนาะ
าธุสาธุ
ใหม่ๆครับ
428 ว่ามางามแท้
บ่ทันได้อันนั้นอยู่
เออ
อืม
ที่แม่นไม้จุดมือข่อยบ่อยู่หั่นล่ะ
เอ อครับผม
โอ
เรียกห้อย้มือเขาตกไป
ให้เพิ่นถือเด้อแม่เอ้ยเพิ่นสิได้มาสร้างวัดซอยเฮา
เออ
อืม
อืม
ออกไฟซอยเฮาแหน่ก็เพิ่นถือ
เออ
แต่ว่ามามื้อนี้บ่เสียเที่ยวได้สามตัว
หลาย
อืม
โอ้ยสาธุสาธุ
เออ
แล้วพ่อกินฮอดกับลูกชาย
อืม
ครับ
กินฮอดแม่ขาวเด้อลูกเด้อเพราะ
อืม
สา
ว่าเขามาจุดแล้วเนี่ยแม่บ่ได้จุดเด้อ
อืม อืมแสดงว่ามีคนมาจุดไว้ให้แล้วเนาะแม่
เออเออ
บ่ได้ขอยากบัดนี้
บ่
เห็นแล้วสามตัว
อื
เออ
ม
428
อืม
โอ้428ครับพี่ครับ
งามอยู่เด้เนาะ28เนาะ
อืมงามเนี่ย
บ่ออกบุญเนาะ
เอา
งามฮอด42พุ่นแหล้วมันงามหมด
อืม
เออ
ไม่ มันอยู่ท้ายรถเด้484
อ่า
เออแม่นอีหลี
อ่า
เออ
อ่า
เอ
เอ
อ
เออว่า
อ
584 น่ะ
โลก เออ
อ่า
เออ
อ
โอ้มันมีมาเหมือนเลยตัวนี้เนาะ
ืม
โอ้
มาตรงกันกับคำเว้าแต่ติ
อืม
เออมาตรงกับข้อหมอแถวบ้านนี่
อื
เออ
ม
นั่นล่ะ
ให้โชคให้มันครับพี่ครับ
โอ้ ย เพิ่นให้ไว้ทาแล้วตัวนี้
อ่าใช่แล้ว
ข่อยว่าท่านได้เข้ามาหาเพิ่นได้มาทำความสะอาด
โอ
โอ้ครับผมอืม้
เออ
อืม
เอาใกล้แล้วก็โชคโชคเด้อ
ครับ ครับผมอืม
เนี่ยเขาเอาอีหยังมาถวาย
อืม
ครับ
เอายังไงแม่
จักหั่น
โอ้
โอ้ว่าแม่เพราะว่าข่อยเอาดอกไม้ใส่
โอ
แล้วข่อยว่าให้เอาสิไม่เพิ่น
้ ครับผม
อืมเอาพี่น้อง
ข่อยเขาเจ้ามาร่วงข่อยบ่รู้จักเลย
โอ้เนาะแม่เนาะอืมครับ
เออ ได้แล้วล่ะเอาโชคโชคโชคร่ำรวยร่ำรวย
โชคโชคโชคอ๋อครับผมสาธุสาธุครับผม
อื
ผู้ใดรู้มาเอา
ม
เออ
เขาเจ้ามาเลยดอกเมื่อละกูบ่บอกเฮาหรอกว่า
นี่
โอ้
มาแต่ก็มา
มีคนมา
ครับ
หลายมื้อก็ลองมาอยู่
ขอจุดขอโชคขอหมานเต
เออ แสดงว่ามีคนมาเคยได้อยู่นี่เนาะ
เขาเจ้าก็ต้องไปได้แต่เขาเจ้าบ่
อืม
อืมครับผม
มา มันดอก
อ
อืม
คือตอนมันอยู่วัดได้มื้อนั้นเจ้ามา
ืม
ตุ๊กไปทำบุญ
ครับผม
ฝนตกค่ำโอ้ยค่ำผุนค่อยหอด
นี่แม่อืมครับ
เออ
อืม
อันแปลว่าเขาเคยได้เขามาเห็นอ่ะ
ครับผม
อืม
เออ
อืม
เนี่ยเขาอยากได้ผ้าเนี่ย
โอ้
ผ้ากันล่างเพิ่นเนี่ย
โอ้เป็นประมาณ
เออ
โอ
แม่ขาวว่ามีปัญญาจะหาให้เพิ่นดอก
้ ครับผม
ถ้าเพิ่นบ่ให้โชคก็คือ ล่างอยู่จังซี่ล่ะ
ครับผม
แม่ขาวให้คนซื้อเอาซื้อ
ครับ
อืม
เอาให้เพิ่นถือเพิ่นให้เพิ่นซื้ออันเพียงแค่อ่างมาให้
ครับ
เครื่องสำอาง
อืมเครื่องสำอางว่าสั่นว่า
อืม
เพียงแต่งหน้าเพิ่นละ
อ
อืมื
มเอาพี่น้อง FC ครับผมเนาะ
ติแฟนพวกทีมผ้านาเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นเป็นแม่ยิง
เออ
อืมอืมอ่า
เสียผ้าก็เก้าบนอะไรพุ่น
นะครับ
อยากได้ตู้ใช้ผ้าใช้แผ่นก็ให้พ่อเด้อ
อืม
เอออันนี้เพิ่นเป็น นักข่าวนักศึกษา
ถ้าเป็นโตจุดไว้นี่ก็ให้ถือ
อืม
อืม
ที่คันบ่แม่นตัวนี้ก็มาบอกไว้
เออ
อืม
หมดแล้ว
แม่นนี่เรียนนะ
อืม
ว่า
ไปซื้อไว้
ต้องว่าของฉัน
เออ
เอาตัวนี้บ่แม่
เอาตัวนี้เลย
เพิ่นให้ยังไงก็เอาของฉัน
โอ้ครับผม
อื ม
เดี๋ยวเว้าไปหลายคำ
อ่า
ละ
ไปสามตัวแล้วบานเนี่ย
ได้สามตัวแล้วแข็งๆแล้ว
เออ ข่อยก็บ่ได้เข้ามาเนาะท่านพ่อว่าชว้นมาก็บ่ได้มาเลย
อืม โอ โอ้คุณแม่ก็บ่ได้มีเวลาเข้ามาหานี่จักเที่ย
บ่
มาจักเทื่อ
ว่ามื้ออื่นพุ่นค่อยสิเข้าหาเพิ่น
อืม เอออย่าลืมเด้อแม่เด้อมานั่งมึงเด้อมื้ออื่นเนี่ยมาขอเพิ่นนำแม่
บ่
<laughs>
ลำไร
โอ้ไป
โอ้ โอ้
ได้แล้วก็เอาเลยว่าสิ
ได้แล้วก็เอาเลย
อืม
ถือว่าถือก็เป็นบุญให้เฮา
แม่นอีหลีล่ะแม่แม่นอีหลี
ครับผม
อีหลีความวันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญเด้อ
ครับ
อ่า
แม่นครับเพิ่นให้ปานใดก็ยังสิอยากได้ตัวใหม่อยู่เนาะ
โอ้
อืม
อืมอ๋อ
เห็นบ่พ่อล่ะเห็น02น่ะ
เออ
อืม
โอ้
อืม
02 02แล้วบอกว่า
เออ
อืม
เออ
เอาใกล้เคียงใกล้เคียง48กับ58
เคยว่าเห็นแล้ว
เออ
อ่าอายุคุณแม่
เออปีเกิด
ปีเกิดบ่แม่ฮะ
พศเกิด
พศเกิดเท่าไหร่เกาะ
85
โอ้85
แม่อายุ82บ่
แม่อายุ82
จ้า
เออ
82เนี่ย
นั่น
โอ้
นั่น
อายุเราน่ะ82 เรา
พศเกิด 85
เกิด 85
เออพศเกิด85อายุ82ปี
โอ้ยตรงกันเลย
เออ2482ก็24 85เออแต่ว่าแม่อายุ82พอดีเลยเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยโอ้
เออ โอ
เอาแล้วบาทนี้ครั้บอืม
เอาถือว่าเป็นเหตุบังเอิญเลยแหละ
อืม อืม แม่นแม่นแม่นอืม
นั่นล่ะ
โอ
ว่าท่านได้ขอน่ะเพิ่นให้
้ ครับ
โอ
แล้วถูกแล้ว
้
อื
ครับผมครับ
ม
เขาสิเอาสองตัวเนี่ย42หรือ82ก็ได้
เออ
ครับผม
อืม
อันพ่อสอข่อยหันหลักข่อยเคยซื้อ
โอ
เออโอ้อันพ่อสอนี่เคยถือ
พ่อข่อย้เล่าสู่พ่อฟัง เออ
แต่ว่าอันนี้ของแท้อันว่าแม่
อืม
จ้า
โอ้
อันนี้มันมือเกิดเล่าวันที่28โอ้แปลว่าอายุเล่า82
อืม
เอออายุ82ปีพอดีว่าโอ้
82
เออ
โชคมาโชคมานบัดนี้
อืม เอาแม่ไป
เขาเคยได้อะเขามาเอา
ครับผม
ครับ
เออ
โอ้ยสั่นละพี่น้องเด้อ
ที่ว่าปูมาไปเอาเพิ่นหรอกมันบ่ได้
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง
<laughs>
เอาน้ำคุณแม่เขานี่ละ
ครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่ชีครับผมเนาะ
เออครับเอาน้ำแม่ยาน่ะเนาะแม่เนาะ
เอาสำหรับพี่น้องเนาะมันตรงกัน
เออ เพิ่นบ่ขอหรอกเพิ่นเคยซื้อคือหยัง
เนาะ
ครับผม
นี่
ก็ขอให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับงวดประจำวันที่16นี้8428เนาะแล้วก็พศเกิด
ซื้อคือแม่ขาวอยู่แล้ว
แม่ชีก็85ครับผมเนาะ
คำมาหอดคำบัดนี้
เอา ตามนั้นครับผมเนาะจังซั่นละเอาฝากกดไลค์กดแชร์
บ้าน ว่าช่วงมื้อนี้ช่วงเพิ่นบ่มาช่วง
กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องครับผมเนาะ
ท่านจะโทรหาที่ข่อย
อ่ะ
แสดงว่าที่ข่อยมี
ตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อ
ท่านเพิ่นไปธุระเพิ่นว่ากลับมายามแลงติด
เอาโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผมสำหรับ
ว่าก็เลยมายามแลง
แนวทางแม่ชี
วันที่15ที่สิได้ไปเทื่อนึงที่ข่อยไปวันที่15เด้อ
เนาะ เอา
วันที่15ไปทอดเทียนเทื่อนึงวันที่15หาว่า
เพิ่นอยากสร้างวัด
วันที่15ไป
นั่นล่ะ เนาะ
14อยู่15ไป
ก็ตรงกันเลยพี่น้อง
ไปแล้ว
มาเบิ่งแอดมินมาเบิ่งแม่ชีเพิ่นบ่ซีรถแอดมินน่ะ
8428นี่แหล้ว
428
ตัวนี้นะ
อ่า
ตรงก็ว่ามือปีเกิดเลย
428 เพิ่นมาตรง
แม่นไหมว่าก็บอกว่า
8อายุ 85ปี
ตรงนั้นก็เลขรถเขามาอีกต่างหาก
นี่พ่อสอเรา นี่พ่อสอเกิดแล้ว
เออ
อืม เอาสั่นละพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานำกัน เนาะสำหรับแนวทางงวดนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ